ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบามีและ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเอง หลังจากที่เขาได้สูบไปเรียบร้อย <laughs> โอ้ทีมงานบรรษานี่เอาให้เรียบพี่น้องบ้ามีบ่เห็นปลาโม่จักตัวเลยอยู่นี่ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องผมแน่นอนอีหลีทีมงานบรรษาเฮาทีมงานผ่านทื่อทีมงานสร้างกิกบ่เห็นปลาโม่จักตัวเลยพี่น้องดับ <laughs> พี่นาว่ากันไหมเนาะครับเนาะกระสมมาผ้าขวดกับราคาละต่อไปก็เป็นสาของอ่ากระแดงของเฮาบาดนี้สิมาสาธิตวิธีตึกแหจ้อๆเป็นหยังจังได้ปลาไปกินว่าซั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวบ่ามีสิให้เรียกเด้อเบิ่งว่ามันมีปลาบ่อยู่นี่พี่น้องอย่าไปคิดจังซั่นจังซี่อย่าไปคิดเป็นแนวอื่นให้คิดว่ามันสิมีปลาบ่แค่นั้นเองเนาะครับเนาะเออแสดงเฮาได้อนุรักษ์ได้หวงแหนไว้เอาเบิ่งคือมันสิมีแต่ปลาน้อยบ่ที่เพิ่นได้เฮ็ดแนวดักไว้เห็นบ่นี่เป็นตะข่ายสองข้างนี่พี่น้องนี่นี่ถ้าเบิ่งเด้อสงกรานต์ฝนตกนี่บ่อึดปลากินพี่น้อง
ปลาคอปลาหยังยายว่าเอามือยายเอาแตะปลากระเดืองเฮ็ดปลาแดกมือ
ครับเบิ่งว่าสาจ้อๆนี่บวกเขาเอิ้นว่าบวกซะบวกน้อยๆนี่สิมีปลาบ่เอา
ผู้ใดสิว่า
ลุ้นกันพี่น้อง เป็นบวกน้อยๆเอานี่นี่เบิ่งสิปลาบู <laughs> ให้มันขวาดบ่จังสิเอาว่าซั่นเอาเบิ่งว่าสิมีปลาใหญ่บ่พี่น้องเออเอาอันนี้บ่ได้ต้มได้ตัวบ่ได้สร้างภาพเด้อครับเด้อเป็นเรื่องจริงแล้วก็บ่ได้อิงนิยายว่ามีว่าปลาหลายตามที่เฮาได้มาถ่ายแทบทุกมื้อว้ายพี่น้องอุ้ยโอ้ยโอ้ยขอถ่ายใกล้ๆนะครับขอถ่ายใกล้ๆนะครับโอ้ยพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอาว่ามีจังไดกะเอาลง YouTube ให้เบิ่งแน่นอนเป็นจังไดพี่น้องว่าบวกน้อยๆ
ว่าน้องหันนี่น่ะ
ไปเอาถุงให้เราบวกน้อยๆพี่น้อง
เอาใส่ถุงดิ
อืมเอาอีกว่าพี่น้องเอาอีกว่าบวกซ้ำนี่สิมีปลาบ่ตาเงือดบ่เหลียเสียเหลียเสียพี่น้องผมเอาปลดปล่อยลงอีกแม่นบ่ครับปล่อยลงอีกก็ปล่อยไว้ครับผมโอ้โหสิปล่อยไว้อีกต่างหากนี่ล่ะครับสะอาบวกน้อยๆมีปลาคือบ่มีเป็นตาเงือดบ่เจราชานีบ่ต้องไปลงสาใหญ่ครับโอ้โห
ห่วยบ่ได้น้อยจัง
นี่แหละครับฤทธิ์เดชของตาแดงเฮาเนาะครับเนาะ
เลี้ยงไว้
เป็นจังไดเอาใส่ย่อขึ้นเบิ่งอีสานมาไข่หน่อยตัวนี้น่าจะกิโลกว่าพี่น้องน่าสิกิโลกว่าเนาะครับเนาะอืม
ปา
เออ
ด
สาน้อยๆมีบักกิโลกว่าบักสากม่องเป็นตาเหลียเสียบ่
ทีมแล้วลงแนมปลากระเดือดนู่นน่ะ
เหลียเสียบ่พี่น้องเออปฏิว่าเฮาสร้างภาพบ่มีคำว่าสร้างภาพเด้อครับอยู่นี่มีแตาป่าเอา
ยังไดก็
เป็นจังไดบาดพี่น้อง
จำพ่อย่ามันเขาอันตรงนี่หูทางมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
บวกซ้ำนี่ เหลียเสียเอาคุณนายญี่ปุ่นหันมาโ
ร้อน
ร้อนว่าสั่นพี่น้อง บวกซ้ำนี่แหละพี่น้อง
น้ำเลย
เอาอีกอยู่บ่พี่น้อง เอาอีกจักบาทบ่เอาละ
อ๋อมันนี่มันเสีย หลายแล้ว
เออบ่เอาละพี่น้องหลายหรอ
บ่หลายแล้วพอแล้ว
อืมอ่ะทำสิกินเนาะพี่น้องเนาะเหลียเสียผู้ใดเห็นผู้ใดก็บ่เสียผู้ใดก็เงิดพี่น้อง
บ่เลี้ยง
มันเป็นอ่าบวกน้ำที่ไหลมาตะคันมันไหลลงไปพี่มันก็ไหลลงห้วยพุ่นแล้วปลาใหญ่สิขึ้นมาน้ำน้ำ
บ่เนี่ย
ส่วนมันมามันก็มาแต่ทางบึงพุ่นพี่น้องนี่เห็นว่าแผ่นดินแตกนี่
เราตัวใหญ่ๆโตกับอยู่ทอน
บาดมันย่ามมันหน้าฝนมันสิไหลมาพี่ปลาก็ลงมา
โอ้
ปลาทางพี่ก็สิคืออ่าขึ้นมาปลาทางพี่ก็สิลงไปเห็นบ่
โอ้มันเป็นว่า
เหลียเสียบ่พี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ปลาดุกปลาหยังมีเบิดว่ะ